มา
ร้อนมาก
เฮ้ยร้อนไหม
ขอฟ้องค่ะเขาไม่ให้กินไอติม
ร้อนครับ เอ้ยฮันเน่เน่เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าไล่อย่าไล่ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไปร้านค้ากับเด็กๆนะครับ
เย
มีน้องเกลี่วายุแล้วก็น้องโฟกัสนะครับเอาอยู่ไหนเนี่ย
้
ไปครับเราจะทำการเดินไปนะครับเราไม่เอารถไปไปเลย
ไปเลย
ไปกันเลยไปเที่ยว
ไปไหนเลย ว่า วันนี้เขามีคู่นะครับผมไม่มีอ่ะ
เนี่ย
ผมโคตร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ตอนนี้นะครับเราเดินออกมาแล้วนะครับ แดดก็ร้อนมากเลยครับ เราจะไปซื้ออะไรกันครับ
ไอติม
เฮ้ยเด็กๆอยากกินไอติมอ่ะ แต่เราไม่ให้ซื้อหรอก ครับตอนนี้ถึงหน้าร้านค้านะครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ วิ่งครับ วิ่งครับ วิ่งครับนะครับ
เย้ถึงแล้วค่ะ
เอาอะไรครับเคลลี่
มากินไอติม
เอ้ย อะไรครับ
ไอต่อย
ไอต่อย ไม่เอาไอติมอ่ะไอต่อยนี่ครับโอ้ดูไอติม
เอาไอติมหมดอะพี่ไม้
เอาไอติมอะไรหมด
ไอกิน
หมดความหวังนั่งน้ำตา
ไอต่อย
อะไรดีครับ ไอติมมีหลายอย่างมากเลยทุกคนดู ยังอยู่อะไร เอาแล้ว
กินไอติมเอ็มเอ
นะครับพี่เกลเอาอะไรไอติมเอฟเอ ไปครับ
ปิดก่อนนะคะปิดก่อน
น้องโฟกัสอะไรครับ โอเค
อ๋อนี่
อร่อย
อ๋อ มาตามหาอะไรเนี่ยเกล
หาไอติมเอ็มเอ
ไอติมเอฟเอ คืออะไรครับทุกคนใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะ
นี่ เอ้
เอ้ยเอฟเอไหมล่ะ
ย นี่ค่ะไอติมเอ็มเอ
อ๋อ
เอามือนี้
ไม่กินนี่เหรอเห็นปกติชอบกินนี่
กินข่าวอีก
เอาอีกด้วยนี่ครับ ไหนดูหน่อยมีอะไรเนี่ย
นี
อันนี้คือโค้ก่แช่แข็งนะครับ
มีตาก็ต้องดูนะคะ
เอ้ย อะไรอีกไหม
ไปค่ะ เอาบุตรบุย
เอาอะไร
ว้ายอะไรเนี่ยไม่รู้
เอ้า โอเคครับตอนนี้เราซื้อของใกล้ครบแล้วนะครับ ผม รอจ่ายตังค์นะครับ เอาละครับตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วนะครับไหนวายุดูหน่อย นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับกองกันนะครับ
เฮ้ยมา
ร้อนมาก
เฮ้ยร้อนไหม
ขอฟ้องค่ะเขาไม่ให้กินไอติม
ร้อนครับ เอ้ยฮันเน่เน่เอา ดูนะครับผมคิดแผนการชั่วๆออกแล้ว ผมจะวิ่งหนีน้องๆครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าไล่อย่าไล่ ผมโดนเด็กไล่ ผมโดนเด็กไล่ครับ